ทำงานจริงจังเข้าถึงประชาชนทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้รวมไปถึงชี้แจงถ้าเกิดปัญหาขึ้นนี่เป็นความคาดหวังของคนกทมที่มีต่อผู้นำผู้ว่าพ่อเมืองคนใหม่นะคะทีนี้ไปดูผู้สมัครกันบ้างผู้สมัครผู้ว่ากทมที่เขาจะต้องมาทำหน้าที่แก้ปัญหาที่รอการแก้ไขจำนวนมากเนี่ยเขาจะมีแนวทางในการทำงานอย่างไรติดตามกับคุณ Phattraporn Tanngam ที่ไปเกาะติดกันนะคะคุณภัทราพรผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยเขาบอกได้ไหมว่าถ้าเขาได้เป็นผู้ว่าเขาจะเป็นผู้ว่าแบบไหนคะ
คุณพรวดีคุณจิรชตาค่ะเรียกว่าต้องถามกันไปถึงหัวใจเลยนะคะว่าจะเป็นผู้ว่าแบบไหนภายใต้สถานการณ์ที่กรุงเทพมหานครนั้นไม่ได้มีการเลือกตั้งมาแล้ว 9 ปีความคาดหวังของประชาชนก็สูงหลายปัญหายังคงรอแก้ไขอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นผู้สมัครผู้ว่ากทมแต่ละคนที่ตอบคำถามดิฉันนะคะต่างบอกว่าก็เป็นเรื่องยากแต่ก็คือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการสะท้อนถึงตัวตนของพวกเขาค่ะ เริ่มกันที่นายสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์นะคะประกาศจะเป็นผู้ว่าที่ไม่โกงไม่นั่งติดโต๊ะทำงานรับฟังและดูแลประชาชนให้เสมือนเป็นคนในครอบครัวค่ะ ขณะที่นาวาอากาศตรีศิธา ทิวารียืนยันว่าจะขอเป็นผู้ว่าที่พร้อมรับฟังเสียงประชาชนเป็นนักประสานบริหารแม้วันหน้ามีประเด็นที่อาจเกิดความขัดแย้งก็พร้อมเป็นผู้ว่าแบบนักประนีประนอมและเด็ดขาดไปพร้อมกันค่ะ
ครับผมว่าผมจะมีการบริหารจัดการที่ดี ผมสามารถจะโคกับทุกหน่วยได้นะครับ แล้วก็ผมว่าผมจะอยู่ตรงจุดที่สามารถที่จะคอมโพม i สพูดคุยกับทุกคนได้ในขณะเดียวกันอะไรที่จำเป็นต้องเด็ดขาด ผมก็จะเด็ดขาด
จะเป็นผู้ว่าที่ไม่นั่งติดโต๊ะที่ดินแดง จะเป็นผู้ว่าที่ลงพื้นที่แบบนี้มาบัญชาการด้วยตัวเอง และจะเป็นผู้ว่าที่รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชน และจะเป็นผู้ว่าที่ดูแลลูกๆและคุณพ่อคุณแม่เหมือนกับลูกและพ่อแม่ผมเองครับ
ดิฉันไปถามนายชัชชาติ สิทธิพันธ์นะคะก็บอกว่าจะเป็นผู้ว่าของทุกคนเข้าถึงง่ายติดดินเข้าใจปัญหาและจะนำเทคโนโลยีมาใช้ให้มากขึ้นค่ะขณะที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรก็ตอบนะคะว่าจะขอเป็นผู้ว่าที่เดินหน้าบริหารไปด้วยและแก้ปัญหาโครงสร้างและงบประมาณที่ไม่เป็นธรรมคู่ขนานกันและเคียงข้างประชาชนค่ะ
ก็ถ้ามีปัญหาเชิงโครงสร้างก็ต้องแก้ที่โครงสร้าง ไม่ใช่ว่าน้ำท่วมปากประชาชนรู้หมดเลย ว่าปัญหามันอยู่ที่ใคร แต่ผู้ว่า พูดเหมือนไม่รู้อะหรือ ปิดตาข้างเดียวมองไปทางอื่นอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ ผมว่าคนกรุงเทพต้องการ ผู้ว่าที่พร้อมยืนเคียงข้าง และปกป้องผลประโยชน์ประชาชน และไม่ใช่ผู้ว่าที่ต้องคอยซุกใต้จักแร้ของผู้มีอำนาจคนใดนะครับ
พูดยากนะ ก็เป็นผมเป็นผู้ว่าติดดินอ่ะ ก็เป็นผู้ว่าของทุกคนที่ลงไปเจอประชาชน แล้วก็เข้าใจปัญหาแล้วก็เดิน เดินตลอดก็เหมือนที่เราทำมาตลอดนะครับแต่ว่าเดียวกันก็ต้องเอา เทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกทมด้วยครับ
ด้านอดีตผู้บริหารกทมนะคะอย่างพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็บอกค่ะว่าที่ผ่านมาเป็นคนทำจริงแต่ถ้าจะได้ไปต่อก็ขอเป็นผู้ว่า3แบบคือนักปฏิบัตินักประสานงานและเป็นคนเปิดกว้างรับฟังความเห็นค่ะอีกคนหนึ่งนายสกลธี ภัททิยกุลนะคะตอบคำถามค่ะว่าจะเป็นผู้ว่าที่ขอลุยงานทันทีเพราะมีอีกหลายประเด็นรอการแก้ปัญหาและจะเป็นผู้ว่าที่ไม่เน้นการนั่งโต๊ะทำงานแต่อยากลงพื้นที่มากกว่าค่ะ
ก็เป็นผู้ว่าที่ทำทันทีนะครับแล้วก็กระฉับกระเฉงผมคิดว่าแล้วก็ผมจะเป็นผู้ว่าที่ไม่ได้นั่งอยู่ในศาลาว่าการนะคงเป็นผู้ว่าที่โต๊ะทำงานก็คือตามเขตต่างๆลงไปพบปะกับพี่น้องเพื่อดูปัญหาเพื่อพูดคุยก็จะเป็นผู้ว่าลักษณะแบบนั้นครับ
คือ3อย่างที่เป็นหนึ่งผมเป็นนักปฏิบัติ คือยังไม่เคยมีผู้ว่าคนไหนที่ว่าลงไปปฏิบัติจริงเหมือนผมเนี่ยผมกล้ายืนยันกล้าพูดนะครับสองผมเป็นนักประสานงานอันไหนที่เราทำไม่ได้อย่างเช่นสายสื่อสารที่ลงดินเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในอำนาจของผู้ว่ากทมเราก็ประสานกับการไฟฟ้านครหลวงสามผมเป็นคนเปิดกว้างนะ
ปิดท้ายที่นางสาวรสนาโตสิตกูลนะคะประกาศทิ้งทวนสมัครผู้ว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายจะเป็นผู้ว่าที่ทำงานจริงเป็นผู้นำการปราบโกงและตั้งใจเป็นผู้ว่าที่จะส่งต่ออนาคตประเทศอย่างมีความหวังให้คนรุ่นใหม่ค่ะ
ดิฉันเองเนี่ย มุ่งมั่นนะคะว่าสิ่งที่เราทำการต่อสู้ของรสนาอาจจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ในการที่เราจะลงในเวทีแบบนี้แล้วก็เราก็หวังว่าถ้าเรามีโอกาสเป็นเราก็อยากจะส่งต่ออนาคตที่มีความหวังให้กับคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ไม่ต้องย้ายประเทศไปไหนนะคะอยู่ที่นี่แหละค่ะสู้ด้วยกันเมื่อเรายกทำให้ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันกรุงเทพเปลี่ยนแน่และถ้ากรุงเทพเปลี่ยนได้เราเปลี่ยนประเทศไทยได้แน่นอนค่ะ
นั่นเป็นเสียงสะท้อนนะคะที่บอกถึงตัวตนของผู้สมัครผู้ว่ากทมค่ะไม่ว่าใครจะได้เดินเข้าไปนั่งเก้าอี้ผู้ว่ากทมคนใหม่ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะแต่ว่าอย่างน้อยๆประชาชนบอกว่าพวกเขาคาดหวังค่ะไม่ว่าผู้ว่าจะมีตัวตนแบบไหนเป็นคนทำงานอย่างไรสำคัญที่สุดคืออย่าละทิ้งนโยบายและอย่าละทิ้งในสิ่งที่เคยหาเสียงกันมาแล้วนะคะอย่างน้อยๆปัญหาหลายๆอย่างที่รอการแก้ไขอยู่ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณภาพชีวิตหรือโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนั้นยังเป็นประเด็นสำคัญที่รอให้ผู้ว่าคนใหม่ไปแก้ปัญหาค่ะคุณพรวดีคุณจิรชตาคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ